สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Gemini Tarot ดูดวงหมอซีนะคะ ทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่องซีนะคะ วันนี้นะคะ เรามาเล่น Pick a Deck กันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือใครที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะ มาดูกันนะว่าใครแบบโอ๊ยคิดถึงเรามากนึกถึงเราอะไรก็เอาเราออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเรามาดูกันนะคะ ว่าคนคนนั้นเขาเป็นใครนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ก็มี 3 กองให้เลือกนะคะ ในวันนี้นะ ก็มีกองที่1นะคะ กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ ก็เวลาเลือกไพ่นะคะ ให้ตั้งถึงหลับตาลงนะคะทำสมาธิสัก 5 วิถึง 10 วินาทีนะคะ แล้วก็พูดแบบประมาณว่า ใครนะที่กำลังเอาเราออกจากหัวไม่ได้ เอาตามหัวข้อ topic ในคลิปวันนี้ตรงหัวคลิป YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเลือกกองที่ดึงดูดที่สุดเพียง1กองนะคะ ทุกคน แล้วก็ ก่อนเริ่มทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาสอบถามจบคลิปดูดวงซีได้เลยนะคะ แล้วก็ ฝากติดตาม Instagram ด้วยนะคะ Instagram นี้เลยนะคะ แล้วก็ไลน์อยู่ตรงนี้นะ ก็การอ่านของซีเป็นการอ่าน general reading นะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ที่มันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เสียงซีอาจจะแหบๆนิดนึงนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ซีใช้เสียงเยอะ แล้วก็อาจจะมีเสียงไก่เป็นเอกลักษณ์ช่องของซีด้วยนะคะ พอเวลาถ่ายกลางวันปุ๊บไก่เขาไม่หลับอ่ะ ถ่ายกลางวันเนี่ยนะคะ 11 โมงเนี่ยนะ กลางวัน ไก่ไม่หลับค่ะ <laughs> ก็อาจจะมีเสียงไก่รบกวนบ้างนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเลือกไพ่กองที่1นะคะ เป็นสำรับนี้เลย Everyday Wish นะคะ ก็โอเควางข้างๆก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ topic ในวันนี้ก็คือใครที่กำลังเอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะ <laughs> มีเสียงไก่นิดนึงนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่แบบไม่ได้ฟังตอนต้นเนาะ ก็ถ่ายตอนกลางวันนะคะ ไก่เขายังไม่หลับเนาะ ก็เลยอาจจะมีเสียงครันนิดนึง ขออภัยด้วยเป็นอย่างสูงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ 5 ใบเช่นเคยค่ะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้าง มีธาตุดินนะคะ ก็จะมี พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีพฤษภนะคะธาตุดิน แล้วก็มีกรกฎธาตุน้ำนะคะ ธาตุไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ อีกใบหนึ่ง <coughs> มังกรนะคะธาตุดินกับธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ในวันนี้เนาะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะ มีตัวเลขดังต่อไปนี้นะ มีเลข2 เลข4 เลข10 23 และ26นะคะ โอเค การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อันมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลย ID ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Instagram ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ใส่แฮมนิดนึงนะคะ ทุกคนนะ โอเค Timeless นะคะกลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วมันเป็น general นะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ โอเคหลังไพ่แบบนี้นะคะ โอเค ไหนดูซิ ว่าใครนะที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้ขอดูตัวตนของคนคนนั้นนะคะว่าเขาเป็นคนยังไง คนคนนั้นเป็นคนยังไงนะที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้เนี่ย สองถ้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนรักใครรักจริง ชอบใครชอบจริงนะคะ ถ้าเขาได้ชอบหรือว่ารักแล้วนะเขาจะแบบรักใครรักจริงชอบจริงด้วยนะคะ ห้าถ้วยเขาเป็นคนที่เคยผิดหวังเคยเสียใจนะคะเคยผิดหวังเสียใจ หรือว่าอาจจะเคยโดนหักหลัง มาก่อนนะคะเขาอาจจะเคยเจ็บนั่นแหละเป็นคนที่มีอดีตนะคะ จะทำให้เขาเวลาที่เขารักใครเขาอาจจะเป็นคนที่รักคนยากหรือว่าอาจจะค่อนข้างที่จะ save ใจตัวเองค่อนข้างที่จะแบบจะดูแล้วดูอีกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็น Hierophant นะคะหรือว่าไพ่พระขึ้นมาคนคนนี้เป็นคนที่ มี passion ในการทำงานในการเรียนนะคะเป็นคนที่มี passion ในการทำงานการเรียนหรือว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนดีชอบเข้าวัดทำบุญก็ได้ในกรณีที่เป็นคนไทยนะ ชอบเข้าวัดทำบุญนะคะแล้วก็มองว่าเป็นคนที่ ชอบสอนชอบบอกข้อคิดหรือว่าแบบเป็นคนแนะนำ <laughs> แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นศิรานีเป็นอะไรภาษาที่มันเป็นของผู้ชายก็ได้ที่เป็นแบบ แนะนำคนนั้นแนะนำคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรักอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเป็นครูก็ได้นะคะ หมอตำรวจทหารอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะข้าราชการก็ได้นะ จากความรู้สึกนะคะบางคน คนนี้เคยบวชมาก่อนก็ได้หรือว่ากำลังบวชอยู่นะคะ <laughs> บวชอยู่แล้วมาคิดถึงเราไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ดีเนาะ แล้วก็ได้เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กถือไม้นะคะ เด็กถือไม้ เป็นคนที่ ขยันนะคะขยันหมั่นเพียรแล้วก็มีความพยายามมี passion ในการเรียนในการทำงานในการหาเงินการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะคะคนคนนี้แล้วซีมองว่าเขาเป็นคนที่แบบ เวลาจริงจังกับอะไรเขาก็จะแบบจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะเป็นคนที่เวลาเนี่ยคือก็จะจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นเลย เป็นคนที่มีสมาธิค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็สมาธิสูงมากๆนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะนี่คือลักษณะของคนที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้นิสัยอะไรต่างๆก็จะประมาณนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะธาตุไฟ ก็จะมีเมษสิงห์ธนูนะคะที่มีอยู่ในชาร์ตเกิดเขาก็ได้นะคะแล้วก็มีความอ่อนไหวหรืออะไรเงี้ยเหมือนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ลักษณะคือจะเป็นคนตัวสูงนะคะผู้ชายก็คือสูง หุ่นผอมจนถึงกลางๆนะคะไม่อ้วนนะคะผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ ดูสูงเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิงที่แบบดูเพรียวสูงสูงเพรียวอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองนี้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจอคิวดูดวงซีได้เลยก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเลือกไพ่กองที่2นะคะเป็นสำรับนี้นะคะมังงะทาโร่เนาะก็การอ่านของซีนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ คลิปของซีเป็น Timeless กลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาสอบถามจอคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อินสตาแกรมฝากติดตามด้วยนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะไปติดตามกันได้นะ แล้วก็ topic นี้ก็คือใครที่กำลังเอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะใครเอาเราออกจากหัวไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนนั้นเขามีลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเป็นอย่างไร นะคะแล้วก็ การอ่านซีเป็นการอ่าน general reading นะอย่างที่บอกไปไม่อินเกินไปนะคะทุกคนไม่แม่นก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้ามาฟังไว้อาจจะเกิดในอนาคตก็ได้นะคะดูไปก่อนก็ได้นะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าคนเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้าง หรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีกันนะคะราศีกันธาตุดิน กุมธาตุลมนะคะ พฤษภธาตุดิน มังกรธาตุดิน ไฟนะคะเมษสิงห์ธนูธาตุดินแรงนะคะธาตุดินแรงไฟนิดไฟด้วย นะคะก็จะมี เมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภ กันมังกร กุมนะคะโอเคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะเป็นตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข2เลข6เลข10 11และ23นะคะ โอเค มาดูกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของซีด้วยนะคะมีเสียงไก่เป็นเอกลักษณ์ประจำช่องนะคะตอนกลางวันถ้าอัดคลิปกลางวันจะมีอย่างนี้แหละกลางคืนจะไม่มีนะคะเพราะว่าเขาหลับเนาะ หลังไพ่แบบนี้นะคะโอเค ถือว่าทุกคนช่วยถือว่าเป็นเอฟเฟกต์แล้วกันนะคะเอฟเฟกต์เสียง โอเคขอดูตัวตนของคนคนนั้นนะคะคนที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้คนที่เอากองที่สองออกจากหัวไม่ได้ขอดูหน่อยค่ะว่าเขามีตัวตนนิสัยเป็นอย่างไร นะว้าย ได้เป็น Queen of Swords นะคะ คนที่อาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะเมถุนตุลกุมนะคะอายุมากกว่าเราก็ได้นะคะหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่ ค่อนข้างที่จะ ให้เกียรติผู้หญิงเกรงกลัวผู้หญิงนะคะเหมือนกับว่า จะไม่ใช่แนวแบบพ่อบ้านใจกล้านะคะจะไม่ใช่แนวแบบพ่อบ้านใจกล้าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงที่มีความแบบห้าวห้าว เข้มเข้มดุดุ หรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบพูดจาแบบแรงๆก็ได้พูดจาแบบตรงไปตรงมาแรงๆอะไรเงี้ยปากเป็นมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่เวลารักใครรักจริงแต่ว่ากว่าจะรักคือยากเหมือนกันเป็นคนที่แบบชอบคนยากรักคนยากนะคะแต่ถ้ารักแล้วก็คือรักเลยจะแบบไม่เปลี่ยนใจไม่เจ้าชู้นะคะอันนี้กรณีที่แบบพลังงานของใบที่1เนาะ ขอดูใบที่2นะคะตัวตนของคนคนนั้น Emperor เป็นคนนิ่งๆ Queen of Swords ก็เป็นคนนิ่งๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Emperor ก็คืออาจจะมีพลังงานของชาวต่างชาติเข้ามาด้วยก็ได้นะคะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรือว่าคนคนนี้อาจจะเกิดในราศีเมษก็ได้นะคะเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมากๆรักใครรักยากนะคะแต่ถ้ารักแล้วคือรักแล้วรักเลยไม่เจ้าชู้มั่นคงนะคะขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ พูดจาตรงไปตรงมา เก่งงานเก่งการนะคะฉลาดเป็นข้าราชการที่มีชุดยูนิฟอร์มก็ได้ข้าราชการตำแหน่งมีตำแหน่ง ตำรวจทหาร หรือว่าหมอ ข้าราชการ ที่มียศมีตำแหน่งหน่อย รัฐมนตรี ราชการอะไรต่างๆนะคะหรือว่าเจ้าของกิจการอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่เป็นไรนะคะนี่คือพูดจากหน้าไพ่รวมๆออกมาทั้งหมดเฉยๆ เป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงตัวผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงผอมสูงนะคะหุ่นดีผู้ชายก็สูงหุ่นดีเหมือนกันนะคะ5ถ้วยเป็นคนที่เคยผิดหวังในความรักมาก่อนเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อน เพราะความรักอะพอเวลาที่เขารักใครเขารักจริงอะแล้วเวลาเขาโดนทิ้งอะเขาเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวเขาเจ็บปวด นะคะเป็นคนที่จำอะไรฝังใจ ขออีกใบนึงค่ะ เห็นไหมเป็นพลังงานของคนที่เวลารักใครรักจริง รักใครรักจริงจริงใจจริงจัง นะคะเนี่ยคือที่เด่นชัดคือเป็นคนที่รักใครรักจริงเด่นชัดขึ้นมาเลยนะคะเป็นคนที่นิสัยดีมากนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับที่เราให้กองที่2นะคะนี่คือคนที่เอาคุณจากหัวไม่ได้นะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็วันนี้เสี่ยวตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเรื่องไพ่กองที่3กองสุดท้ายแล้วเป็นกองสำรับนี้นะคะเป็นกองสำรับนี้เลย <coughs> เจ็บคอ <laughs> เสียงแหบนิดนึงนะคะทุกคนเนาะ เป็น Shuffle Tarot นะคะ Collection B นะคะ ของหมอเมดเนาะ โอเค แล้วก็ก่อนเริ่มทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ฝากติดตามอินสตาแกรมด้วยนะคะ ตรงนี้อันนี้ ID Line นะ เสียงซีแหบนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือช่วงนี้ใช้เสียงเยอะโทรลูกค้าเยอะ แล้วก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ถ้าทุกคนไม่สบายอยู่ก็ฝากแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องละ <laughs> ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะโควิดเริ่มกลับมาแล้วก็อย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆด้วยนะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพก็เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณปลอดภัยนะคะ โอเค มา เรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้าง แล้วก็ คลิปของซีเป็น Timeless นะคะกลับเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ topic ก็คือใครเอาเราออกจากหัวไม่ได้ โอเคมาดูกัน5ใบเช่นเคยค่ะเมถุนนะคะธาตุลมเมถุนธาตุลมนะ เมษธาตุไฟ โอ้ water นะคะก็จะมีกรกฎพิจิกนะคะธาตุน้ำ แล้วก็กรกฎนะคะธาตุน้ำ กุมธาตุลมนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะมีเลข1เลข3เลข4 11และ24นะคะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ Shuffle Tarot มาสับไพ่ก่อนนะคะเราจะมาดูตัวตนกันนะคะว่าคนคนนั้นคนที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้เนี่ย เขามีลักษณะนิสัยอะไรอย่างนี้เป็นยังไงเขาขอดูตัวตนของเขาหน่อยค่ะขอส่องดูหน่อยว่าเขามีตัวตนเป็นอย่างไรนะคะ เขามีตัวตนเป็นอย่างไร ด้านหลังไพ่แบบนี้นะคะสวยมาก โอ้ นาวอนนะคะเป็นคนมี passion นะธาตุไฟก็จะมี เป็นคนธาตุไฟก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเราหรืออาจจะมากกว่าเรานะคะ6เหรียญเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะชอบช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่คนอื่นนะคะ ชอบให้เป็นคนที่ชอบให้ชอบดูแลชอบแบ่งปันนะคะบางคนชอบทำบุญเป็นคนสายเปย์นะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะคะนะวอนเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว มี passion ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะขี้หึงขี้หวงมากๆ King of Cup แต่คนนี้จะเป็นคนที่ออกโนนอะออกโทนนิ่งๆนะคะนิ่งๆ สุขุมสุขุมหน่อยๆนิ่งๆสุขุมสุขุมนะคะแต่อย่าให้ร้อนนะร้อนนี่เป็นดั่งพายุเฮอริเคน <laughs> โอ๊ยหัวเราะเสียงจะไม่ออกละ Ten of Cups นะคะ เป็นคนที่แบบ รักใครรักจริง เป็นคนรักครอบครัวด้วยนะคะ เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ รักครอบครัว แล้วก็คนที่เวลามีแฟนก็คือจะรักแฟนมาก หึงหวงแฟนมากนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่ใช่แนวแบบโอ้ยโทนแบบมีโรแมนติกแบบว่าบอกลงบอกรักบอกคิดถึง เขาจะเป็นคนแบบโทนแบบนิ่งๆ นิ่งๆ แต่ก็คือการกระทำจะชัดเจน จะมั่นคง จะไม่เจ้าชู้นะคะ โอ้ยดีอ่ะ อันนี้คือลักษณะภายนอกเหรอ ซีมองว่าคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่รูปร่างสันทัดจนถึงสูงนะคะ กรณีผู้ชายนะ สันทัดจนถึงสูงนะคะ ผิวเนี่ย ถ้าไม่ผิวขาวก็จะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ ผิวน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนต่างชาติก็จะเป็นโซนเอเชีย มีโอกาสที่จะเป็นชาวเอเชียด้วยนะคะ ที่จะไม่ใช่แบบพวกแบบฝรั่งอะไรเงี้ย จะเป็นคนเอเชียจีนเกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย ไทยอะไรประมาณนี้นะคะ คิ้วเข้มตาเข้มนะคะ ผมสีดำตาสีดำหรือผมน้ำตาลน้ำตาลเข้มตาน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยโทนนั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับที่ไพ่กองที่3นะคะนี่คือลักษณะของคนที่เอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจอคิวดูดวงซีได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ